ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี ศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในค่ำคืนนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของคุณเรณูรักษาศักดิ์ผู้หญิงที่ถูกผีตายโหงที่เรียกว่าเปียกหรือสมบูรณ์สิงร่างมานานร่วม10 ปีเรื่องราวของวิญญาณตนนี้จะมีบทสรุปอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
เปียกหรือสมบูรณ์ช่วยจดหน่อย
แสดงว่าถ้าเกิดเราเรียบเรียงดีๆเนี่ยนะฮะก็คือคุณสมบูรณ์กับคุณเปิ้ลเนี่ยคบกันมาเมื่อ หลายชาติที่แล้วเนี่ยนะฮะและเสร็จแล้วก็คุณเปิ้ลเสียชีวิตก่อนมาเกิดเนี่ยนะฮะกลายเป็นคุณเรนูถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วปั๊บคุณสมบูรณ์เนี่ยไม่ได้เกิด
ครับ
แล้วก็รอภรรยาเนี่ยมาตลอดชีวิตที่เป็นวิญญาณอยู่เนี่ย
ครับผม
แล้วก็เสร็จแล้วปั๊บ คุณสุเวศกับคุณเรนู
ครับ
ซึ่งเป็นคุณเปิ้ลเมื่ออดีตชาติขับรถผ่านมาพอดีแวบแรกคุณจำได้ว่านี่คือภรรยาของคุณเมื่อชาติที่แล้ว คุณก็เกาะรถและเข้ามาสิงเธอเลยถูกไหมฮะ
ครับ
พอคุณทราบปั๊บเนี่ยว่าคุณเรนูซึ่งเป็นคุณเปิ้ลเมื่ออดีตชาติเนี่ยมีสามีมีแฟนเป็นคุณสุเวศคุณรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะอะไรอ่ะ
ใครมาแย่งแฟนพี่พี่ชอบไหมล่ะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น คุยกันเลย ค่อยคุยกัน
คุยกันที่เคลียร์เลย
ค่อยคุยกัน
พี่ป๋องก็ใจเย็นๆพี่ป๋องก็เลยใจเย็น
คุณก็ไปถามน้องสมบูรณ์เขาเยอะแล้วตอนเขาแต่งงานรู้สึกไงบ้างตอนเขาแต่งงาน
ใจเย็นใจเย็น
ผมเสียใจ
เสียใจ
กูไม่ได้แต่งงานกับเขาชาติหนึ่งแล้ว ทำไมเขามาแต่งกับคนอื่น
ไม่แต่ว่าถ้าเอาจริง ๆ แล้วนะฮะสมบูรณ์คือถ้าเกิดว่าเราคุณสมบูรณ์ต้องรู้ว่าเรารักคุณเปิ้ลก็จริงเนี่ยแต่เขาเกิดเป็นคุณเรนูแล้วในชาตินี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเอาเขามาเป็นภรรยาคุณได้แล้วถูกไหมฮะและพอเขามีคุณสุเวศ
ก็ผมถึงอยู่อย่างนี้ไง ผมไม่ได้แต่งกับเขา ขอให้ผมอยู่ในนี้ไง
อ๋อนี่คือเหตุผลที่คุณมาสิงร่างอยู่
คือเขาบอกว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้แต่งเนี่ยแต่เขาก็ขออยู่ในใจของผู้หญิงคนนี้
บทสรุปวิญญาณรักข้ามภพจะจบลงอย่างไร ติดตามชมกันได้เลยครับ
แต่พี่เขาจะสร้างศาลให้ผมแล้ว
รับปากแล้ว
ผม ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเราขอให้เธอไปได้ไปเกิดเร็วๆก็พอใจแล้ว
สงสารสมบูรณ์
ครับ
แล้วการที่เธอแทรกเข้าแทรกออกร่างกายคนอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยตัวเธอเองก็เสียกุศลด้วยรู้หรือเปล่าแต่ดวงวิญญาณแบบนี้เนี่ยการที่บางคนสงสัยว่าเขาเข้ามาได้ยังไงเขามานั่งได้ยังไงนี่แหละคือความหมายที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรคือคนที่มีความเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะกั้นเขาได้เพราะนี่คือสิ่งที่ต้องมาเจอกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการเวลาเขาขอในเรื่องของกุศลมาเนี่ยสิ่งใดที่เขาขอเราก็ต้องทำให้เขาในสิ่งที่เขาเพื่อรอการไปเกิดเพราะวิญญาณที่เล่ร่อนแบบนี้ เนี่ยเขาไร้อานิสงส์
ครับ
เขาตายด้วยความลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องการให้คนเนี่ยสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เขาเพื่อให้เขาได้มีกุศลพอที่จะไปเกิด
ไม่มีใครทำบุญให้ผมที่ผมตายผมหนาวผมตกลงไปใต้สะพาน ผมหนาวเหลือเกิน
คุณสมบูรณ์ครับ กลับมาที่เรื่องศาลนิดนึงฮะศาลที่อยากจะให้สร้างให้เนี่ยนะฮะอยากจะให้สร้างอยู่ในบ้าน
ครับ อยู่ในบ้านครับแบบว่าอยู่ข้างนอก
คุณจะอยู่กับสามีภรรยาคู่นี้โดยที่คุณเป็นอดีตสามีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
3 คนเลย
คือง่ายๆก็คือว่าที่เขาต้องการอยู่เนี่ยเพื่อต้องการให้คนคนนี้ที่เคยเป็นคู่เขาเรียกว่าร่วมอดีตชาติของเขามาเนี่ยได้ทำกุศลให้เขาไปเกิดเพื่อเขารอการอโหสิกรรมครั้งสุดท้าย
คุณสมบูรณ์มีความคิดที่คุณสมบูรณ์จะไปเกิดไหมฮะ
ผมอยากไปเกิดแต่ผมยังเกิดไม่ได้อีกใจหนึ่งผมก็คิดถึงเขา
คุณสมบูรณ์
ผมถึงไม่อยากไป
ทราบไหมครับว่าการที่คุณสมบูรณ์เนี่ยเข้ามาสิงร่างลักษณะแบบนี้คุณสมบูรณ์กำลังทำร้ายคนที่คุณสมบูรณ์รักอยู่ทราบไหมฮะ
ผมไม่รู้เพียงแต่ให้ผมอยู่ใกล้ๆเขาก็พอ
โอ้โหนี่มันเป็นเรื่องความรักแบบ
เอาละมีอะไรจะพูดอีกไหม
ล้วนๆเลยเนี่ย
ถ้าไม่มีแล้วเราขอถอยเถอะเพราะว่าเดี๋ยวกายสังขารเขาไม่พอ
ทำยังไงไม่ให้คนอื่นเข้าร่างเขาอ่ะพี่ ผมไม่อยากให้คนอื่นมาอยู่ในตัวเขาอ่ะ
ก็เราเข้าออกเขาอย่างนี้ไงเขาถึงต้องให้คนอื่นเข้าได้ด้วยเพราะเราเป็นคนสะพานเชื่อม
คุณสมบูรณ์เป็นคนแรกเป็นวิญญาณแรกที่เข้าคุณสมบูรณ์ทราบใช่ไหมฮะ
ครับ
หลังจากนั้นก็คือมีวิญญาณอื่นๆเนี่ยผ่านร่างเข้าเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เพราะเราทำให้กายสังขารเขาอ่อนลงรู้เปล่า
ผมไม่รู้ครับ
ก็ในเมื่อรู้แล้ว ถ้าในเมื่อเขาทำให้เราก็ต้องอยู่ในที่ของเรา
แต่พี่ผมพี่เขาไปไหนผมต้องไปด้วยนะครับพี่
ไปได้แต่อย่าไปเข้ากายสังขารเขาบ่อยๆไม่นั้นน่ะเราจะทำให้เขาตายเร็วรู้หรือเปล่า
ครับ เขาจะไปอยู่กับผมไง
อ้าว
ตายแล้ว
แล้วเราจะผูกเวรอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเหรอ อ่ะถอยไปได้ละ
นะ
โอเคเอาแล้วนะฮะ
แต่พี่ต้องไม่เอาผมไปที่ไหนนะ
เราไม่ทำอยู่แล้วเพราะบอกแล้วว่าเรามีหน้าที่ช่วยคนเราไม่ได้ทำร้ายคน
เขามาสร้างกุศลเขามาสร้างกุศล
จำไว้
เนี่ยดูสิ
ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเหตุการณ์ที่เรากำลังเผชิญและทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะนี่คือเหตุการณ์สดนะครับเราไม่ได้มีการกะเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นที่จะคุณสมบูรณ์จะมาเข้าร่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะโอเคคุณริวครับผมว่า
ไป พอเขา ลืมตาปุ๊บแสดงเขาไปแล้ว
ออกไปได้ละ
คุณเรนูคงจะเหนื่อยแล้ว
เมื่อคุณริวขอร้องให้วิญญาณของเปียกหรือสมบูรณ์ออกจากร่างไปสติของคุณเรนูก็กลับมาเป็นปกติ
เคุณเรนูหรือคุณสมบูรณ์ครับ
นี่ แล้วเขาลืมตาเขากลับเป็นตัวของตัวเองแล้ว
คุณเรนู นี่คือคุณเรนูแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เสียงเปลี่ยนเลย
โอ้
คุณเรนูจำได้ไหมครับเมื่อกี้คุยอะไรมา จำได้ทุกคำพูด
รู้ใช่ไหมฮะ
รู้สึกตัวครับ คนที่เป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกแต่ไม่สามารถที่จะควบคุมกายสังขารตัวเองได้
ครับ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวิญญาณที่ดีนะครับคือเพื่อต้องการอยู่กับคนที่ตัวเองรัก
ให้คุณ
ในเมื่อไม่มีโอกาสได้อยู่แต่วันนี้เนี่ยเขาเจอแล้วเขาตามหาจนเจอเนี่ยอย่างที่เขาบอกอะบางทีเราฟังเราก็รู้สึกว่า นะมันก็ไม่น่าเชื่อคือเขาขออยู่ในใจก็ได้ แต่การอยู่แบบเนี้ยมันอยู่อย่างทรมาน
ผมว่าทรมานทั้งเขานะแล้วก็ทรมานทั้งร่างกายของ
เออ ใช่ใช่
แต่ถามว่า
คุณเรนูด้วย
เขาอยากไปเกิดไหมคำตอบของเขาเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเขาอยากไปเกิดแต่เขาไปเกิดไม่ได้เพราะว่าวิญญาณเหล่านี้เนี่ยการที่เขาแทรกเข้าแทรกออกกายสังขารคนบ่อยๆเนี่ยคือกุศลของเขาก็คือถูกบั่นทอนลงไปเขาจึงเป็นวิญญาณที่มีแต่สภาพเยือกเย็นผมเลยกลัวว่าถ้าเข้ากายสังขารนี้บ่อยๆคนนี้จะป่วยง่ายต่อไป
เป็นไปได้ไหมครับว่าทางด้านของคุณสุเวศนะฮะและคุณเรนูจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเยอะมากพอที่บุญเขาเพียงพอและให้เขาไปเกิด
คือตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในลักษณะของวิญญาณที่เล่ร่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาตามหาบุคคลคนหนึ่งที่มีกรรมสัมพันธ์กับเขาเจอเนี่ยนะครับการที่เขาขอแค่ศาลเนี่ยนี่คือเจตนาที่ดีนะครับขอแค่ศาลเพื่อต้องการให้ได้มีการกราบไหว้บูชาเพื่อต้องการอานิสงส์หลังจากอานิสงส์ตรงนี้ถ้าเขาได้ถึงในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากวิญญาณเล่ร่อนเนี่ยเป็นพวก
ครับ
สัมภเวสีหลังจากนั้นเนี่ยเขาจึงจะมีโอกาสที่จะไปตามกรรมแล้วก็ไปผุดไปเกิดได้
เคย
แต่นั่นคือต้องอาศัยระยะเวลาและความจริงใจของสองคนนี้ด้วย
สุดท้ายเลยแล้วกันคราวนี้เนี่ย สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะฮะควรจะปฏิบัติตัวยังไงกับคุณสมบูรณ์ครับ
สิ่งเดียวที่ทำได้ครับเพราะหน้าที่ของริวมีหน้าที่แต่ช่วยคนไม่ว่าจะคนหรือผีเราทำร้ายไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาขอมาขอให้ทำตามที่ขอเพราะอย่างผมเนี่ยผมรับปากเขาไปแล้วเรื่องศาลผมเต็มที่ก็คือช่วยไป
ครับ ตั้งศาลที่บ้าน
แล้วก็อันที่เหลือก็คือผมจะไปทำหนังสือ พระพรหมให้กับเขาเพื่อให้เขาได้ไปเกิดโดยเร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็ที่เหลือของสองครอบครัวนี้ก็ทำหน้าที่ไหว้เขา
นะฮะ เอาละครับวันนี้ใช้วิจารณญาณในการชมอย่างสูงนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุเวชคุณเรนูและคุณริวมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้เยอะมากฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเบรกก่อนนะครับสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาครับ
มิตซูบิชิไทรทัน โทรศัพท์มือถือ Gnet